เติมเต็มถัง
อ่าไว้
เต็มถังแล้วพอ
ในยามเช้านะครับ
พอหมดแล้วก็ก็เติม แล้วก็เติมพอหมดแล้วเราก็เติม
เป็นความทรงจำครับท่านผู้ชม
แต่เมื่อคืนเรากลับมาถึงนี่สองทุ่มกว่านะ
ค่ะ
บางมากโอ้ไปก่อนนะตอนโควิดนะ
ครับ
เดินให้เต็มทุกซอยเลยครับ ร้านอาหารนี่หากิน
อ๋อ
ไม่มีเลย เต็มเต็มเต็มหมด
อ๋อแน่นใช่ไหมฮะ
ครับ เนี่ยเที่ยวสบายสบาย
อืม ถ้าเป็น
เมื่อคืนก็ดีนะคะอากาศไม่ร้อนฝนฝนมันจะมามันลมจะเย็นเย็น
ครับ
ถ้าหน้าหนาวจะแน่นกว่านี้อีกสองสามเท่าเลยใช่ไหมฮะ
โอ้หนาวนี่ไม่หนาวแล้วครับ
เอาละฮะ
อากาศมันเปลี่ยนหมดแล้วครับ เปลี่ยนมาสิบกว่าปีแล้วฮะ
อ๋อ ก็เมื่อเมื่อวานผมดูอุณอุณหภูมิ ในมือถือนะครับ เมื่อวานที่เชียงใหม่อ่ะร้อนกว่ากรุงเทพอีก คือคือในมือถือผมมันแบบ
<laughs>
มันจะมีตำตำแหน่งที่ปักหมุดไว้ไงฮะ
ครับ
บ้านผมที่กรุงเทพกับที่นี่ เพราะตอนตอนนี้ตัวตัวผมอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะแล้วมาขึ้นเทียบกันไอ้ยาทำไมมันร้อนกว่าเนี่ย
ครับ
เหมือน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 คุณแม่ผมเคยพูดว่าเชียงใหม่ถ้าร้อนนะร้อนกว่ากรุงเทพอีก แต่หนาวหนาวหนักหนาวกว่าอยู่แล้วนะครับ
อ่าโรงแรมรินครับอยู่ขวามือมุมนะครับ
อ่า ความหลังความหลัง เมื่อก่อนตอนเด็กเคยมาพักครับท่านผู้ชมแต่ นานมากแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินซอยหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีเฉพาะวันเสาร์
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวนี้มีมีมีหายหาย
ตรงนี้ใช่ไหมฮะริมคามเก่าป่ะฮะ
เนี่ยลิงคำเก่า
ตอนนี้เป็น นิมมานเชียงใหม่
วันนิมมาน
อ่า อ่าไทยคุสิ
<laughs>
โอ้ เอาว่า
นั่นเมย่า ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์
เมย่าอ๋อ เอส เอฟ มีโรงหนังด้วย
ข้างล่างเป็นพวกพวกร้านอาหาร แล้วก็ชั้นบนสุดก็เป็นร้านอาหาร
ครับ
นอกนั้นก็ช้อปปิ้ง
ก็เหมือนที่คุณแขกพูดนะฮะว่าห้างมันเกิดมาเยอะอะ เพราะเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆเนี่ยกาดสวนแก้วคือ ดังสุดแล้วอะเมื่อก่อนนะฮะสามสิบปี
ก็เป็นห้องกลาง
แต่ไม่เคยมาหรอกครับ
ก่อนกาดสวนแก้วมันเปิดอะข้างล่างอะ
ครับ
มันเป็น แหล่งแหล่งแหล่งบ่อบ่อเป็นบ่อที่เป็นบ่อ
ราวเสื้อผ้า
ครับ
แล้วอะไรเขาก็ทำข้างล่างเนี่ยเป็นที่จอดรถนะ
แม่สีส้มใหญ่
แล้วก็ทำซะใหญ่โตโมโหลานเลย
ข้างใต้เออกางเกงกางเกงขาสั้น
ครับ
เกงขาสั้น
เนี่ยแต่ก่อนโรงแรมมีไม่เท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เพราะว่า สามารถ
อืม
นี้เต็มหมดเลย
ไม่เอา
เนี่ยเราเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปได้
ไม่เอาเพราะว่า
อ่า
เกงแม่เดินมาว่าย
เพราะตอนผมเด็กๆอะฮะตอนผมเด็กๆฮะคุณแม่ท่านมา ซื้อของที่หางดงอะฮะ
แม่เสื้อมา
กับไอ้ตรงอะไรนะไอ้ที่มัน
ว่ายน้ำแม่มีแต่ว่า มัน
งาน handmade เยอะๆลืมชื่อแล้วไอ้
ทีนี้ลูก เอากางเกงเรียบร้อยใช่ไหมก็เดินไปในห้องนอนแม่นะในกระเป๋าสีขาวข้างแม่จะมีชุดว่ายน้ำวางอยู่สีแดง
ตอนแรกจะไปตรงเนี้ย
ครับ
เลยเปลี่ยนใจไปนี่ดีกว่า
กระเป๋าเดินทางสีขาวเปิดมานะแก้ผ้า
เดี๋ยวคุณ พี่ทั้งหลายเวียนหัว
อ๋อครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งเป็นหัว
เออ
อ่าฮะ
อยู่ในรถ
เอานี่ก็ได้
สายชาร์จ ลืมสายชาร์จโทรศัพท์ไว้อยู่จะเอาไหมจะส่งมาให้ เอาไหม เอาเปล่า เขาบอกเขามีแล้วก็ต้อง มีที่ว่ายน้ำเนี่ยสีแดง
มันลำพูนได้ทางเนี้ย
สีแดงแป๊บไม่ติด วางเห็นป่ะ ตัวชิ้นเดียวเวลาแม่วางไว้ตอนแรก
เป็นเข้าคู่ขนานนะ
ฝากไว้แล้วไม่
นี่ก็ร้านข้าวซอยนะครับเนี่ย
ว่ายน้ำก็ดีอย่างเงี้ย ม้วนมานะม้วนมาด้วยกันแล้วก็ใส่ไป
เนี่ยซ้ายมือเนี่ยเป็นรถกระบะจอด
เช้าแม่
ฮะ
น่ารักนะ
ข้าวซอยลำดวนสาขาสอง
ก็ไปนั่งที่โรงแรมบอกแล้วว่า น่ารักมากแม่ นะ
เนี่ยเป็นเมืองเก่า
แล้วแค่นี้ที่แม่อยากได้ จ้าจ้านะขอบใจจ้ะ
คนมนุษย์มันมาลุกล้ำ
อืม
สร้างความเจริญ เส้นนี้ก็เข้ากรุงเทพไปเลย
ครับ
ตรงไปเลย
เพราะผมเคยขับมาจากกรุงเทพน่ะมาทางเนี้ยครับ เอ่อคุณแขกครับ
ครับ
นี่เรากำลังจะไปที่ไหนครับเนี่ยฮะ
อำเภอแม่ริมนะฮะ
ครับ
จากเชียงใหม่ตอนนี้ก็สิบกิโล
ครับ
อำเภอแม่แตงก็ห้าสิบกิโล
อ๋อ
เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกสิบกิโลก็ถึงปางช้างแม่แตง
ครับ ครับ
ปางช้างที่จะผ่านอันแรกก็เป็นปางช้าง โชคชัย แต่ตอนนี้ปิดเพราะว่าเจ้าของเสียชีวิต
อ๋อครับ เราจะไปแม่
เจ้าของนี่ไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นคนอ่า ที่ราบชนเผ่า
อ๋อเป็นพวก เป็นเป็นไทยภูเขาไหมฮะ
ครับชนเผ่า
ไทยใหญ่หรือเปล่าคะ
ไม่ฮะไม่น่าจะเป็น ไม่ไม่แน่ใจฮะผมก็เคยคุยกัน
เป็นจีนหรือเปล่าคะ
คล้ายๆจีนแต่ว่ามงก็ไม่น่าใช่ เนี่ยเทเลอร์อย่างเงี้ยผมขับอยู่สิบกว่าปีเนี่ย
อืม ที่บอกว่าเป็นที่ซาอุเหรอครับ
ครับซาอุดีครับ
อ่า
ไม่รู้ว่า
แล้วการทำงานใช้ภาษาในภาษาภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ
ใช้ทั้งสองภาษาครับอาหรับและก็อังกฤษ
อ่า
เป็นการเรียนไปด้วยในตัว ซ้ายมือเนี่ยสนามม้านะครับ
โอ้สนามม้าครับ
เดี๋ยวนี้ปิดไปแล้วครับปิดไปแล้ว
โอ้เสียดายนั่นแหละ
สนามม้ากีฬาทหาร
ครับ
มาเชียงใหม่กินทุเรียนเนี่ยยังเนาะ
ยังเลยครับ
นี่สนามกอล์ฟที่ทหารนะครับแถวนี้
อ๋อ โอ้ครับผม
อำเภอแม่ริมเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะหลายอย่างครับ เดี๋ยวซ้ายขึ้นไปก็จะไปเจอพวกนะครับ
โอ้ครับ
ขับรถโคคาร์ท
โอ้ครับ
รถล้อใหญ่ๆวิ่งบนเขานะ
ครับ
แล้วก็บันจี้จัมป์ นะแล้วก็กะเหรี่ยงคอยาวหลายเผ่า
อืม
ประมาณสี่ห้าชนเผ่า
โอ้รถอ่ะ โอ้ที่ทหาร
ว่าขึ้นไปหน่อยก็เป็นศูนย์สิริกิติ์ ปางช้างแม่สา ขึ้นไปอีกก็เป็นม่อนแจ่มเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้ง
ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังมาก